ครั้งแรกนะครับบอกมาหยามเงียบเป็นไง เอา ล่างอ่าเกือบซองสั่นละนั่นนั่นแม่นี่ลีพี่น้องโอ้มันมีหอยตีนนี่นี่นี่
ใส่งามเลย
ใส่งามวันนี้ เอาเอาเอาแล้ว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 สองตัววะออกนะครับ
มันสองตัวคน เห็น
บอลบ่หันหัวมานะ บ่ออกง่ายเด้อนี่ครับมันอวยหัวขึ้นทั้งฟ้านะนี่ เอาบ่มีจังไดบ่มีจังได โอ้ บ่มี โอ้ย อ่า นี่นี่ไอ้ไอ้ถูกว่านี่เอ นี่เอาเมืองหลังแหลกนะครับเดี๋ยวให้แม่มาเปิดโซ่เลยนะครับ เดี๋ยวมึงดูเปิดหลังมันกันเด้อ เฮ้ย ขวดดินข้างหลังออกก่อนเป็นไง ขวดดินเอามือขวดดินออก เป็นไงขวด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 ออกขวดออก จับดาบมันยกขึ้นมานี่ ครั้งแรกนะครับบอกมาหยามเงียบเป็นไง นี่บ่ อย่าเอาหัวไปจุ่มน้ำเด้อเออล้างล้างออกธรรมดาโอ้มีเสยพี่น้อง นี่เป็นไดมากับ คนหมานดิ <laughs> เอา ล้างอ่าเกือบซองสั่นละ จกได้บ่เฮ็ดเป็นบ่ อ่ามึงเด้อมึงเด้อเฮ็ดจุมึงเด้อเอา
มันจะมา
ฮะ เด้อพี่น้อง มึงเด้อเราเราเพิ่งมายามน้ำนะครับ เพิ่งเคยยามนี่จกสินะครับ นี่ย้ายมา นี่เห็นปะ เอามืองัดเข้าไปสิเราก็เฮ็ดปากจุลุไว้
เนี่ยมันบาด
นะมันมาบาด นี่นะพี่น้อง มันใส่กบห่อมือนี่นะครับ อืม ถือว่าได้แล้วนะครับ
ล่างพร้อมด้วยครับมัน
แต้มที่หนึ่งนะมันกับความล่าง
มันสีนั่น
ล่างล่างนะครับ
มันเปลี่ยน มันมันสิเปลี่ยนขี้สนิมกิน
อ่า
บ่ล่าง
อ่ะอันนี้นะครับนี่เขาใส่ข้องมันนะครับ นี่ ปั๊บเข้าไปนี่นะครับ หูดเสือกจืดโอเคไปหลังไหม หลังไหมข้างบน ไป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 
แต่ท่าน
ย่างไปทางเถียงเขาได้ยังอ่า
ยังขนมนำนำ
ป่าปะ ป่ามาเล่นน้ำสิ เมื่อวานตอนมาใส่นะครับแม่บ่ได้มาน้ำนะครับ นัดมาผู้เดียวเราก็เลยบ่รู้ว่าหลังไหนอยู่ทางไหนเนี่ยนะครับ
มันบอก
บอมาพี่ซอซอพี่ซอพี่ ซอพี่อ่าเอาอันนี้ เอาอันย่างเข้าไปทางคู่สาวพี่ไป นี่สิไปทางเถียงย่างไปก็ได้ป้าไปป้านป้าน้องใหม่ไหม พี่น้องพี่ให้นะพี่ ให้นะให้นะ นี่ ว่ามาใส่เงียบแต่ว่ามาพ่อเห็ดนะครับดอกหนึงนี่นี่นี่ ดอกงามนะครับพี่น้อง
นี่บอก แม่นบ่น่ะ
แม่นครับนี่นี่อันนี้เห็ด จุกโลก
อืมอืมมีใบอันเนี้ยย่าง
แม่นบ่ สงสัยนะครับ
แม่น
แต่ว่ารวมมันออกหลายบ่นะครับมันสิเก็บเอาที่ยังมันสิโอ้
บ่เป็นเสีย
ให้มันเสียเห็ดต่อไปเอานี่ย้ายมามาดูนี่ โอ้พี่น้อง มีหอยตีนกบด้วยนี่นะครับนี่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 
อืมตัวนึงเต้นลงไปพุ่นน่ะ
นะครับ บ่ไปแล้วบ่
พุ่นน่ะข้างหลังพุ่น
บ่ไปหยังนี่นะครับ หอยตีนเอาแม่สิลองเปิดซุมึง หืม อ่าอ่านั่นละงัดดินให้สันออกพออย่าไปเงือกข้างหน้าได้เงือกหลังเอาดากมันดันดันขึ้นฟ้า แมน นั่นนั่นแม่นนี่ลีพี่น้องโอ้มันมีหอยตีนนี่นี่ เรียบร้อยฮะล่างล่างนั่นละมาล่างอยู่พี่มาน้ำ ล่าง น้ำใสๆพี่ ยับยางเข้ามาอีกยางเข้ามาพี่มาล่างน้ำใสๆพี่ อืม โอ้ใส่ นี่ใส่ละมันขี้ดินบ่เนี่ย
อืม
โอ้ย เอาพี่น้องมึงนะเดี๋ยวเถอะ นั่นดิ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  นะครับ โอ้บ่อยากออกเลยพี่น้อง แต่เอามือป่องเลย ครับล่างเราบอกเอามือป่องเลยมันออกเลย
อย่ามันออกเยอะเฮ็ดของแบบนี้
โอเค นี่ นี่
ใส่งามเลย
ใส่งามบ่นี่ เอาบ่ออกแล้วพี่น้อง บ่ออกนะครับ
เปลี่ยน
บอลบ่หันหัวมานะ บ่ออกอีก
บ่ลงมาเลย
อ่าเรียบร้อยนะครับนี่ เป็นได้นะครับ
อันนี้ก็ต้องล้าง
มากับแม่มานนี่ครับนี่มานเติบ
ต้องล้างล้างมันก็สั่นมันสิเป็นขี้สนิม
อืม เอามาใส่ของมานได้ป่ะ นี่ป้อนเข้าไปบ่ได้ อืมปั๊บปั๊บ ปั๊บเรียบร้อยนะครับไปล้างไม้ครับ ไปล้างไม้ล้างไม้ล้างไม้ ไป ไป ล้างให้นะพี่ระยะล้างมาเลยอ่า ล้างตรงไปตรงไปตรงไปเออตรงไป เรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย มากับแม่นะครับวันนี้ บรรยากาศ ยามเงียบนะครับกับอีแม่ เงียบปะ มาเมืองหลังต่อไปนะครับมันจะรุ่นมันจะมานบ่เหยียบปลาเขาเพิ่นไปแล้วเอ้าพี่น้อง มีหอยกบด้วยนี่ นี่นี่นี่เอาบ่เห็นพี่น้องบ่เห็นมันมีแสงแดดนี่นี่มานี่
อืม น้ำขุ่นๆเนาะ
น้ำหมุนคูทั้งหนาบ่ใส่มันดู มาสงสัยสงสัยเอา ลองมึง เอาแม่นี่ลีอ่ะโอ้เราก็หัว หน้าหมุนคูนั่งหนามีกบอีหลีอ่ะเต้นนุ่งนุ่งนุ่งเมื่อกี้ โอ้ใส่ไงเด้อกบเถ่าเลยเด้อ แม่นปะกบยัง เอาเอาเอาแล้ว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 สองตัวว่ะ
มันสองตัวคน
โอ้เอาเอาไปพูดไปเอาไปลงลงเลยไป เอามาลงลงเอาเอามาลง
ตัวเดียวน้ำเต็มแห้ง
บอกโอ้ บ้านพ่อแม่กบเว้ย เอาไป ล้างน้ำไหมพี่ เราประกล้าจกนะครับเราประกล้าจกออกแล้วยามันหลุดมือนะครับ อ่ะเนี่ยนัดจะได้ทำ จกออก แทนนะครับ อ่ะ ล้างก่อน นี่นะครับนี่มึงเลยครับนี่
เลยหัวลงมาเลย
บ่ออกง่ายเด้อนี่ครับมันอวยหัวขึ้นทั้งฝ่านะนี่ ได้ดึงเอาเสียนะครับเรียบร้อย พี่เราเมืองใส่มัน ใส่กบใส่กบนะครับนี่
มันก็
เป็นไงครับ
มันก็สำรวจเนาะ
อ่าตัวนี้มันอยากเก้านะครับเนี่ยมันย่านย่านมันออกนะครับเดี๋ยวใส่ของเขานะครับ
ค่ะ
นี่ ปั๊บเข้าไป อ่า ไปพยายามซาเข้าไป ไปพี่น้องเดี๋ยวเขานำดากเสร็จแล้วไปนะครับ นำดากไปเลย อยู่หมองเขาลงอันนั้นไหนลงไปอัน ล้างมือนี่นะครับพี่พี่พี่ ซอยไป
มองมันกบแม่บ่ใส่
ใส่เบิดละทั้งนั้นนะ แต่เขาว่าเขาว่ารู้เขาต้องไปติดตามล้อรุ่นกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมันหกนะครับเมื่อวานกับใบ หญ้าบาดมือผมอยู่นี่แหละใส่เงียบอยู่นี่ มันหกนะครับหลังนี่เดี๋ยวมันผมหยามเองนะครับที่แม่เป็นสิเมือน โอ้น้ำคือขาดครับใช่ปะ
ยอดผักบุ้ง
อย่างมันโอ้น้ำคือขาดขาดขาดเนี่ยใช่ปะ โอ้บ่มีเด้อพี่น้องเอา ไปหลังไหม ไป
มีแม่นบ่ล่ะ
แม่นโอ้แม่นดิ แม่นบ่บ่โอ้มือดากมันดูมันมึงดู มือดากมันดู มือดากมันดู
คือมึงห้อยกบ
มาจากคือกันรุ่นเอา มีบ่มีกับรุ่นดากเอา มีบ่ สิบ่มีอยู่บ่มีบ่
บ่ดิ้นเลย
โอ้ยบ่มีหยังพี่น้องไป หลังไม้นะครับหลังไม้ไป ไปกูย่างคนนี้ใจย่างคนไปเลย ไปไประวังในเด้อระวังในเด้อย่างไป มันอันตราย มีบ่มีเงียบบ่ เห็นบ่
ก็เห็นหัวกบ
บู๊พี่น้อง
ตุนตุน
น้ำรุดกันรุดครับโคตร เมืองน้อยพี่น้อง <laughs> เอารอรุ่นกันมั้ง
บ่มี
เอาบ่มีจังไดบ่มีจังได โอ้ บ่มี
มันคือซื่อๆอยู่
โอ้ยบ่มีพี่น้อง เราว่าบ่มีว่าซั่นเมื่อกี้ เกียมันปล่อยกบแล้วมันมาละ ใส่พี่น้องมึงดูหันเตรียมมึงดู
สวยงาม
โอ้พี่น้อง เอาเดี๋ยวนัดล่างดีๆนะ เห็นปะพี่น้อง นอนเป็นสบายเลยนะนะครับ จบแล้วบัดนี้
มีห้อยอย่างไร
ดินนี่เฉย ดินซื่อๆนี่ เราบางตัว ใส่งามเนาะ มันเป็นกบไม้นะครับพี่น้อง กบไม้ เพราะว่าฝนท่านเขตทำมันเพิ่งตกเนาะ
อืม
เพิ่งตกบาง
มาจากใคร
สองเดือนที่แล้วเพิ่งไข่เพิ่งดำหน้าแล้วเพิ่งบางใดนี่
ได้ตัวเดียว
เอาถือว่าได้แล้วครับนี่แต้ม อ่ะ ใส่ ใส่ของใส่ของ
เอ้า อันนัดว่าหันนั่น อันกบมีอยู่ด้วยล่ะ
ใส่
นั่นน่ะ
ใส่เอาบ่ มีอีกบ่โอ้ยพี่น้องบ่เห็นว่าเอา
นั่นน่ะอันนั้นอยู่หันน่ะ
หลุดในกระสอบใส่
อันที่อยู่อันนั้นที่แม่ว่ามีสองตัวน่ะ
บ่มีสองตัวผมเห็นตัวเดียวว้าแล้วก็ปล่อยลงในกระสอบเนาะผมก็ไปเห็นนี่พี่น้อง <laughs> ก็เพราะเมืองดีๆเก็บมันหนีนะ
ว่ามีสองตัวน่ะ
โอ้นี่ อันนี้ใส่บ้านในป่านไหนนะครับเพราะว่ายังตัวน้อยอยู่ได้ตัวใหญ่มันไปแล้วนะครับใส่ของแล้วเรียบร้อย
โอ้โชคโชค
ฮะ โอ้
บังละสองตัว
ไปใส่ของใส่ของให้พี่น้องน้ำดากเข้าไป เอามั่งไง ใส่บอลหลายนะครับเมื่อวานมันคำนะครับ ต้องไปติดตามมึง เงียบปะ
แต่ว่ามันน่าอำตามอยู่
เออแต่มันโดดตรงนี้ดิเมื่อกี้มันน่าจะบ่เข้าเบิดบู๊พี่น้องเมืองน้ำเขินค่ะเขินเนี่ย นะครับเพียน้ำบกลงผมใส่มันพอดีอยู่นะครับแต่ว่าน้ำบกลง
น้ำโอ้
อ๋อรุ่นกันเอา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 อีกแล้วอีกแล้ววะ
เอา เอาสองสอง สอง
โอ้
เอาเอาสอง
โอ้
มือสาม
จัดจัด
เอาเอาโอ้
ฟาดกบเท่าตัวนี้
บ่
เอา มาตัว โอ้พี่น้อง
ตรงนี้มันน้ำตามอยู่
สงสัยตัวน้ำตามเดี๋ยวล่างก่อนล่างก่อน มันกบเผาหรือกบไม้มันก็ตัวใหญ่ใช่ปะ พี่น้องมั้ง อุ้มออกมาเลยนะครับ นี่เทียเดียวนะครับ อืม ใส่ไหม ป้าตัวใส่ อืมพี่น้อง <laughs> พักเนี่ย นะครับ หมานกบใหญ่ปีนี้ได้กบใหญ่หลายตัวแล้วนะครับ อ๋อใส่ของหมานเขานะครับ นี่เปิดของเลยนะครับใส่หมัน
ออกบ่ละบ่
ปั๊บเรียบร้อยมีมีตัวเดียว ได้กบใหญ่ตัวเดียวนะครับเมื่อกี้ บังนี่เขานะครับ ไปไปยามล้างต่อไปเขา ล้างต่อไปล้างต่อไปพี่น้อง โอ้หมานอยู่เดี๋ยวนี้ อยู่สายอยู่ของนะครับ อ๋อนี่ล้างหนึ่งนะครับนัดบริใส่ไก่กันเมื่อวานมันค่ำนะครับเฝ้า อันนี้น่าจะเป็นล้างสุดท้ายนะครับใส่เจ็ดเลยกัน
มีห้อยอยู่
นี่ป่ะ
แม่นบ่มันห้อยบ่น่ะ
ห้อยคนหรือห้อยหมา นะครับ มันแจ๋วลองดู แต่ว่าน้ำเขือนี่ลีนะครับอ๋อมีอีหลีอ่ะมีอีหลีอ่ะ
ว้าย
ว้าว เงือดาคือเอาเงือดาคือเอา โอ้ ล้างน้ำมาด้วยล้างน้ำ โอเค แค่ตัว
ตัวเดียวตัวใหญ่
อ๋อเป็นไงอยู่อ๋อ โอ้พี่น้อง หมานั่นนี่
กบจะหัวปี
ใส่ใส่ถือว่า
หือ
หมานอยู่เด้ เป็นได้เราประกล้าจกเราอย่ามันหลุดมือนะครับ มันจะเสียดายนะครับ เพราะว่ากบนานี่มันแหงเด้หยันมือนี่บ่ธรรมดาเด้
มันยันแห้ง กบเลี้ยง
นะครับคุณนะ เห็นใส่น้อยๆสิโหกำลังมันหลายถือเด้นี่ นะครับ โดดเต้นี่ห่วยได้หอด
บางเฮาก็เอามาล้างให้สุกเทื่อ
หายไพ่เติบไปเลยนี่ได้เป็นเมตร
มาล้างสุกเทื่อมันจังบ่แต่สิก็เป็นขี้สนิมอยู่
ฮะ หมานนี่ใส่ของหมานนี่ไป ปั๊บ ปั๊บปั๊บเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย เอาเบิดแล้วนะครับพี่น้องมื้อนี้บ่ได้ใส่หลายนะครับ
คุณ
มันคำ นะครับนี่
แม่นแม่นบ่มองแม่นมองปุ๊บบ่
ไปเบิดแล้ว
เอ้าคือเป็นห้อยใหม่ๆ
เบิดแล้วจ้า
ผู้โดยเฮ็ดไว้หั่นตัว
บ่มีดอก
บ่
จ้าอ่าไม่ซ้ำนี่นะครับ ได้กบประมาณจักตัวเมื่อกี้
เบิดแล้วบ่เนี่ย
หกเจ็ดตัวนะครับเบิดแล้ว โอ้ยายม่วนบ่ บ่ได้ เดี๋ยวมือ
นี่มองมันเป็นเปลี่ยนเห็นว่ามัน
อ๋อเดี๋ยวมือใส่หลายๆแล้วสิพาไปหยาไม้ได้สัน บ่ได้ใส่นี่ไปอีกจักน้อยเนาะพี่น้องจักสองหลังโอ้ของใส่ไปอีกยังถืออีกแหละเนาะ
อย่าง อืม
เพราะว่ามันถือมาอย่างเก็บ
มันเป็นหก
เลี้ยงหลังนะครับ ถือมาเก็บเลี้ยงหลัง
โอ้ยพูดถึงเจ้าหมอหลัง
อืมโอเค ครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้านะครับมาติดตามรอลุ้นนะครับแม่ กับนัดนะครับมายามกบหรือว่ามาใส่กบนะครับรอลุ้นติดตามกันนะครับ แม่บัวมาใส่กบสวัสดีครับวันนี้นะครับ
มื่อนี้จะ
หมานอยู่นะครับ
มื้อนี้เลี้ยวเลี้ยวมื้อนี้ใส่เอิ้นยำเลี้ยว ยำเลี้ยวจะกลับบ้านมัน
ไปเอากระดาษเดินทางกลับไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย
ครับ
ครับฝากพี่น้องที่เขามาติดตามคลิปวิดีโอนะครับของช่องนัดบ้านเฮานะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับบ่ควรพลาดนะครับ